เคยมีปัญหามาแล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะชาหิงสังเวียนนี้ อ่าครับซ้ายหน้าโดดขวาโดดซ้ายครับพายุกำปั้นเสียบซ้าย คาแลนคายด้านหน้าขวางแล้วฟันอีกทีนึงครับ อ่าครับจะแก้เกมยังไงครับทางด้านของเพชรสายฟ้าอ้าว โดนอะไรครับ ลุกช้าเลยครับ ลุกช้าเลยครับคุณมนุษย์
โอ้โหไม่น่าไหวเลยครับ
ไหวหรือเปล่าครับโอ้ยข้อเข่าครับ โอ้โห พลิกหรือบิดหรือโดนอะไรครับ โดนยันโอ้ยลงมาครับน้ำหนักลงไปเข่าซ้ายครับ น่าจะบิดแล้วครับแบบนี้โอ้โห เสียจังหวะครับถอยหลังพอดีครับจังหวะยืนขาซ้ายหลังนะครับ เข่ามันบิดไปครับโอ้โหพยายามจะลุกดูไม่ไหวนะครับดูดีๆนะครับนี่ครับโดนถีบแล้วมันบิดออกด้านข้างครับโอ้โหเข่าซ้าย แม่นึกสภาพเราเห็นเลยนะครับใครที่เล่นกีฬานี่จะรู้ดีครับนี่ครับน้ำหนักมาถอยมันหลังพอดีแล้วมันบิดครับโอ้โหยุ่งเลยครับ
จังหวะกำลังจะ หน้าคำแล้วครับคำแล้วฟันแล้วครับโอ้โหสำหรับแคเรนคายโอ้
โอ้โห อืมเอาแล้วครับ
ยหักศอกครับศอกขวานี่เธอเตรียมอยู่แล้วครับโอ้โหบัดขวาครับโอ้โห
หัวไหล่เหมือนเคยจะเคยมีปัญหามาแล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะชาหิงสังเวียนนี้ อ่าครับซ้ายหน้าโดดขวาโดดซ้ายครับพายุกำปั้นเสียบซ้าย คาแลนคายด้านหน้าขวางแล้วฟันอีกทีนึงครับ อ่าครับจะแก้เกมยังไงครับทางด้านของเพชรสายฟ้าอ้าว โดนอะไรครับ ลุกช้าเลยครับ ลุกช้าเลยครับคุณมนุษย์
โอ้โหไม่น่าไหวเลยครับ
ไหวหรือเปล่าครับโอ้ยข้อเข่าครับ โอ้โห พลิกหรือบิดหรือโดนอะไรครับ โดนยันโอ้ยลงมาครับน้ำหนักลงไปเข่าซ้ายครับ น่าจะบิดแล้วครับแบบนี้โอ้โห เสียจังหวะครับถอยหลังพอดีครับจังหวะยืนขาซ้ายหลังนะครับ เข่ามันบิดไปครับโอ้โหพยายามจะลุกดูไม่ไหวนะครับดูดีๆนะครับนี่ครับโดนถีบแล้วมันบิดออกด้านข้างครับโอ้โหเข่าซ้าย แม่นึกสภาพเราเห็นเลยนะครับใครที่เล่นกีฬานี่จะรู้ดีครับนี่ครับน้ำหนักมาถอยมันหลังพอดีแล้วมันบิด
จังหวะกำลังจะ